กล้ามเนื้ออักเสบลดบวมต้องใช้สีไหน แนะนำให้ใช้บาล์มนงลักษณ์สีดำเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรสมุนไพรไทย มีมาให้ 26 ชนิด บรรเทาอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ ปวดหลังปวดเอวเส้นยึดเอ็นตึง กระดูกทับเส้นแขนขาไม่มีกำลัง แมลงสัตว์กัดต่อยตัวนี้ก็ยังใช้ได้นะ หรือว่าใครมีรอยฟกช้ำเป็นจ้ำๆๆๆก็คือใช้ตัวนี้ได้เลย มีเลขใบอนุญาตจดแจ้งเรียบร้อย เนื้อบาล์มจะเป็นแบบนี้ ทาแล้วไม่แสบไม่ร้อน ออกฤทธิ์แนวเย็นๆด้วยซ้ำ ปกติราคา 390 ตอนนี้มีราคาพิเศษด้วยนะ ใครสนใจกดไปดูที่ตะกร้าเหลืองซ้ายล่างก่อนได้เลย ส่วนถ้าเกิดใครมีอาการคันยุบยุบยิบยิบไม่หายสักที แนะนำให้กดบาล์มนงลักษณ์สีชมพูแล้วก็สีเขียวไปด้วย บาล์มสมุนไพรนงลักษณ์สีชมพูจะบรรเทาอาการคัน เชื้อราชันตุผดผื่นยุงกัดน้ำเหลืองไม่ดีสะเก็ดเงินกลากเกลื้อน ใช้บริเวณที่ผิวบอบบางแต่ถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นบริเวณผิวทั่วไป แพ้น้ำแพ้เหงื่อก็คือใช้ได้นะ พิกัดที่ปักไว้ให้ตอนนี้ก็มีราคาพิเศษเหมือนกัน ชอบแบบไหนกดไปได้เลย และบาล์มสุดท้ายคือบาล์มสีส้มเหมาะสำหรับนักกีฬากับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่เป็นตะคริวบ่อยๆ ไหล่ติดเส้นจมปวดเมื่อยตามร่างกาย บาล์มสมุนไพรนงลักษณ์สีส้มตัวนี้คือใช้ดีมากๆ จะทาเช้าแล้วก็ก่อนนอน หรือว่าใครจะทาระหว่างวันก็ได้เลย แถมยังใช้แบบยาวๆนานๆได้เลยนะทุกคน ด้วยความที่เขาเป็นสมุนไพรไทย ก็ยิ่งไว้วางใจในการใช้ไปอีก ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีคำถาม สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะ ของซื้อของขายของที่ต้องจ่ายสตังค์อยากให้ทุกคนได้ข้อมูลครบได้ข้อมูลเคลียร์แล้วค่อยกดซื้อไปนะ แต่ถ้าใครตัดสินใจได้แล้ว รีบกดไปได้เลยนะก่อนโปรโมทราคาตอนนี้คือคุ้มมาก